ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็มีสะพานหนึ่งนะผมจะขึ้นสะพานนี้นะผม ซึ่งพอเราขึ้นมาข้างบนเราก็จะเห็นสวนลุมนะครับเขากำลังปรับปรุงอยู่โซนนี้นะครับผม นะครับสวนลุมนะครับ กว้างขวางเลย เนี่ยปกติจะมีลิฟต์ด้วยนะ นี่พื้นที่เขียว เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะผม ซึ่งสะพานนี้เป็นสะพาน ที่เชื่อมสวนเบญนะครับผม อ๋อตรงนี้ชื่อว่าสะพานเขียวนะก็ปิดปรับปรุงชั่วคราวเขาบอก เราก็เดินมาทางนี้นะผม แล้วก็ไปทางนี้ต่อนะครับผม ซึ่งมีคนก็มาออกกำลังกายด้วยนะ นี่ มีตำรวจด้วย นี่ ตรงนี้ก็มีตึกนะ นี่คือกรุงเทพตึกใหญ่โตเลยนี่ มหานครนะครับผม เนี่ยครับสะพานที่เข้าสวนเบญครับเขาปิด ว่าจะไปสวนเบญหน่อยเนี่ย เขาปิดนะครับผม ซึ่งที่ก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสวนลุมและสวนเบญนะ ไปทางนี้เลย ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงนะ เราก็ต้องเดินทางข้างๆไปนะครับผม ทางนี้ครับผม จบเลยครับผมว่าจะพาไปเดินเนี่ยไปสวนเบญเนี่ยทางเนี้ย จบเลยอ่ะก็กำลังปรับปรุงอยู่ เนี่ย นองตรงนี้ก็เห็นวิวกรุงเทพนะสวยจ้ะ ซึ่งก็มีตำรวจจราจรยืนอยู่นะ พอปิดข้างบนเราก็เดินไปทางข้างล่างก็ได้นะ ไป
เราคิดเราก็บอกเราคิดเหมือนกัน เพราะเรา
อ๋อทำพื้นที่ข้างๆให้สวยด้วยเนาะ เนี่ยทางขึ้นไปนะครับผม เอ๊ะก็ปิดครับผม แต่ก็ปรับปรุงข้างๆต่อไปน่าจะสวยงามนะ ไปเราไปเดินดูกันสิ แน่ เขาเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะ ซึ่งทางตรงนี้นะที่เขาปิดเนี่ยก็คือเขาบอกว่าคนที่ปั่นจักรยานจากสวนลุม จะมา ปั่นที่สวนเบญหรือจากสวนเบญไปสวนลุมนะครับก็ใช้ทางจักรยานได้นะครับผม ซึ่ง สามารถปั่นได้ ไม่ขาดตอนนั่นเอง ซึ่งมีคนเดินเยอะอยู่นะ จากสวนนู่นมาสวนนี่ ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับผม ซึ่งของข้างทางก็เป็นอาคาร อะไรก็ไม่รู้
ตรงๆแล้วก็
เนี่ย เนี่ย อ๋อ คือสวนลุมกับสวนเบญไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ ต้องผ่านชุมชนตรงนี้ ซึ่งเขาใช้ริมคลองตรงนี้แหละทำเป็นสะพาน เชื่อมนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็มีชุมชนที่ก็อยู่กันเนี่ย เป็นบ้านเรือนแบบเก่านะ เป็นบ้านไม้เป็นอะไรเนี่ยครับผม ซึ่งก็เชื่อมระหว่างสองสวนนะ เนี่ย เส้นทางก็เป็นกิโลนะ ก็ไกลอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ก็เดินเข้าไปได้แล้วครับผม เดินกันต่อนะครับผม เราไปให้จนถึงสวนนู้นเลยครับผม เขามีกล้องวงจรปิด ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะผม เดินสบายๆเลยครับผม ซึ่งสองข้างก็เป็นชุมชนที่ก็อยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศชุมชนคนกรุงเทพ ก็แบบนี้ครับผม เนี่ย ดูสิเนี่ย นี่คือชุมชนนะ เนี่ย ออกซอยนู้นนะผม แจ่มนี่ก็มี ตากเนื้อย่างไว้บนหลังคาด้วยอ่ะ แจ่มครับผม ไป บ้านไม้นะ น่าจะเป็นบ้านแบบเรือนแบบสมัยก่อนนะ ที่ ยังเป็นดั้งเดิมอยู่นะตรงนี้ เรียกว่าเดินมาตรงนี้ก็ดูชมชุมชนแบบดั้งเดิมนะ อาจจะรกๆหน่อยๆนะ มีต้นไม้พาดผ่านเนี่ย บ้านนี้นี่ต้นไม้ ร้างหรือเปล่าวะ เนี่ย ต้นไม้ด้วยดิ ต้นไม้คลองแล้ว คลองเลยครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นวัดนะ วัดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีลำโพงอยู่ ตรงนี้ เดินกันไป ตรงนี้มีร้านยาในชุมชนด้วยอ่ะ คนก็มาวิ่งกันอยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนเนาะ อ๋อ เป็นถนนด้วย เนี่ยถนนเนี่ยเข้ามาทางซอยนี้ออกนี่ อ๋อ เนี่ย คนก็เดินกันเยอะอยู่นะ แล้วก็ชมวิวกรุงเทพนะ นี่ นอนน้องแมวนอนแมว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  แมว นอน นิ่งเลยครับผม อันนี้เป็นหลังคาแบบทรงโบราณเลยนะ หลังคามุงกระเบื้องแล้วก็มีมัสยิดด้วยนะ ฝั่งหนึ่งวัดฝั่งหนึ่งมัสยิดนะอยู่ร่วมกันได้นะผม แล้วก็บ้านแบบนี้ครับผม นี่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวัด แล้วก็ตึกสวยๆนะ ไปกันต่อ ตรงนี้คนเดินเยอะแฮะ คนเดินเยอะอยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นชุมชนนะ เหมือนท้องฟ้ามีเครื่องบินนะมองเห็นปะ น่าจะไม่เห็นกล้องผมจับไม่ได้แน่เลย ไป โอ้ย มันไกลอยู่นะกี่กิโลวะเนี่ย ตรงนี้กำลังสร้าง ทาสีอะไรกันอยู่เนี่ย นี่กำลังทาสีกันอยู่ เนี่ย ขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะ ข้างล่างทำอะไรเนาะ เนี่ย กำลังทำงานอย่างกระมักเขม้นกันอยู่ อ๋อตรงนี้มีสะพานลอยขึ้นลงด้วย จุดลงข้างล่าง ไปเราจะขึ้นข้างบน เจอกำลังก่อสร้างอีก โหยาวไกลอยู่นะดู นี่ไปถึงนู้นนู่นนู่น สวนลุมอยู่ตรงนู้น ตรงที่ตึกเยอะๆอ่ะ แล้วก็ผ่านชุมชนมา แล้วมาทางนี้ มาข้ามสะพานตรงนี้อีก นี่คือถนนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ท่าเรือ ทางด่วนเลย น่าจะเป็นทางด่วนแล้วตรงนู้นก็มีสะพานอะไรอีกอ่ะ ซึ่งมาตรงนี้ก็จุดพักเหนื่อยมองชมวิวนะนี่เป็นป่ารกใช่ตรงนี้ ข้างทางด่วนตรงนี้ครับผมเนี่ย ไปเดินกันต่อ โน่น มี คนมาถ่าย เดินยาวเลยครับผมตอนนี้ เขาไปไหนอ่ะ โอ้โห ป้ายโฆษณาเรียงราวยาวเลย ไป นี่ เจอฝรั่งเอาทางนี้ก็ปิด อีกแล้ว เนี่ยทางตรงนี้ก็ไปไหนกันนะ ไปทางนู้นยาวเลยอะ แต่ทางข้างหน้านี้น่าจะเชื่อมเข้าสวนเบญแล้วล่ะ ไปกัน นี่ เข้าแล้วครับผม โอ้ก็ยาวไกลอยู่นะ เนี่ยมองที่เรามา ก็ไกลอยู่นะ ไม่ได้ใกล้ๆเลยนะ ไกลมาก แล้วสะพานตรงนี้ก็ไปไหนอ่ะ ก็ไปไหนอ่ะเขาเชื่อมไปไหนต่อเนาะ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่เราไปทางนี้ครับ ไปกันต่อครับผม นี่เห็นนี้ก็เห็นแล้วนะครับ คนมาปั่นจักรยานกันนะ แจ่มครับผม สะพานก็สูงด้วยนะ ฝั่งนี้ก็บ้านริมคลอง ไป เดินกันต่อ เฮ้ย มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยในตรงนี้ เฮ้ยแต่งตัวกันแบบจบจับจับนี่ เป็นอะไรเนี่ย เยอะเลยอะ แจ่มเลย
เฮ้ยถือกระจกให้เขาหน่อยดี
ไป เราเดินเข้ามาข้างในแล้วครับผม ซึ่งตรงนี้ก็คือสวนเบญแล้วล่ะครับผม เรียกได้ว่าสะพานยาวไกลนะครับ เชื่อมระหว่างสวนลุมและก็สวนเบญนั่นเอง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่คือแนะนำสะพานเชื่อมจากสวนลุมมาสวนเบญนะครับผม บ๊ายบาย